สวัสดีซุปเปอร์แมน superwoman ของคุณแอนณห้องเรียนความสุขทุกคนนะจ๊ะ วันนี้มาถึงวันที่แปดแล้วเด้อ วันที่แปดแล้วเด้อพี่น้อง โอ้โห โคตรภูมิใจเลย ภูมิใจมากในการส่งการบ้านของแต่ละคน ดึกดื่นค่ำคืน สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม นะจ๊ะ ก็ยังทยอยส่งการบ้านกันมา ณ ตัวของคุณแอนเองเนี่ยนะ สลบไปตั้งแต่ สามทุ่มแล้ว เพราะตั้งใจสร้างวินัยเดือนนี้นอนต้องเข้าห้องนอนเนี่ย สามทุ่มนะ กว่าจะกิ้งไปกิ้งมาเนี่ย พอดีหลับสี่ทุ่ม ตื่นมาช่วงเช้ามาตอบการบ้านนักเรียน หกโมงนะ ถ้าใครเห็นคุณแอนจะไปตอบการบ้าน หกโมง หกโมงครึ่ง เจ็ดโมง นั่นคือเวลาที่คุณแอนว่าง ว่างที่สุด ได้ไปตอบการบ้าน แล้ววันนี้วันที่แปดแล้วนะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยที่ตั้งใจอยู่กับคลาสนี้มาก สามสิบ วัน ต้องขอบคุณ feedback มากๆที่ส่งมาให้คุณแอนนะ มีเพื่อนของเราคนหนึ่งที่บอกว่า เออ พอได้เข้ามาเรียนคลาสนี้แล้วเนี่ยนะ คุณแอนใช้ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษ เมื่อก่อนกลัวภาษาอังกฤษมาก ตอนนี้ enjoy กับการเรียนภาษาอังกฤษมากขึ้น ไม่กลัวละ ไม่กลัวที่จะพูด ไม่กลัวที่จะแบบสื่อสารละ เยี่ยม สุดยอด อีกคนนึงนะคะ ได้เริ่มฝึกสมาธิแล้วนะ รู้สึกว่าหัวตันๆเนี่ย ตอนนี้หัวก็โล่งนะ ค่อยๆปลดปล่อยต่างๆไป เพราะฉะนั้นวันนี้วันที่แปด คุณแอนเรียกวันนี้ว่า My Super Action นี่ ตอนแรกเกริ่นหัวไง นักเรียนที่เป็น Superman Superwoman ของคุณแอนทุกคน เพื่อที่จะมาลิงก์วันที่แปดนี่แหละ <laughs> เพราะวันนี้ทุกคนจะต้องเป็น Superwoman Superman Superhuman แบบเนี้ย เพราะอะไรนะ คุณแอนไม่ได้พูด เพราะว่าอยากให้ทุกคนแบบโอ้โห อีโก้ใหญ่มาก เราเป็นคนที่แข็งแรงมาก แต่ด้วยความที่ร่างกายของเราเนี่ย เขาฉลาดมากๆ สมองเราเนี่ยเป็นบรรจุภัณฑ์ของคอมพิวเตอร์ ซี พี ยู ที่มันทรงพลังมากๆ เรายังใช้เขาไม่เต็มที่ และเรามีความพลังเนี่ยซุปเปอร์อยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่เพียงแค่ว่าเราต้องรู้ตัวก่อนว่าเราเนี่ยมี super body super brain super heart มีหัวใจเนี่ยที่มันแข็งแกร่งที่มันยิ่งใหญ่อยู่แล้ว เพียงแค่ต้องจำให้ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่เราจะได้มาเหมือน challenge ตัวเอง ท้าทายตัวเอง เรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยนะ คุณแอนได้ ไปอ่าน มีหนังสือเล่มหนึ่งที่คุณแนนชอบมาก อ่า เป็นของเมลโรบิน หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นอะไรที่แบบเตะตามาก แล้วก็แบบโอ้โห เขาเปลี่ยนชีวิตด้วยกฎ ห้า วิ แต่วันนี้พวกเราจะเป็น superhuman เป็นมนุษย์ทรงพลังเนี่ย คุณแนนย่นเลย ไม่ต้องนับ ห้า วิ สาม วิ ไป เหมือนเราแข่งว่ายน้ำ เราแข่งวิ่งมาราธอน เราแข่งวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร นะ เราไม่นับ ห้า แล้ว เรานับ หนึ่ง สอง สาม และทำ นี่คือสิ่งที่คุณแอนได้เอามาใช้กับตัวเอง ตั้งแต่เริ่มเปิดบริษัทใหม่ๆ มันจะมีความแบบไม่อยากทำสิ่งนั้นบ้าง ไม่อยากทำสิ่งนี้บ้าง พอได้มาอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ย ก็เลยเข้าใจว่าเวลาที่มนุษย์เราเนี่ย ผลัดวันประกันพรุ่ง ไม่อยากทำ หรือทำแล้วเนี่ยมันไม่เสร็จ เราอ่ะใช้สมองคิดเยอะไป มันคิดเยอะ พอเรารอเกิน ห้า วิเมื่อไหร่เนี่ย สมองเรามันคิดเยอะแหละ คิดเยอะว่าจะเหนื่อยไหม คิดเยอะว่าจะดีไหม คิดเยอะว่าจะเพอร์เฟกต์ไหม คิดเยอะ คิดไปไกลไปทั่ว แต่วันนี้เราจะแบบเอากฎกฎนี้เนี่ยมา adapt กับพวกเรา เพราะเราต้องรู้ว่าถ้าเราจะทำอะไรบางอย่างเรารอเกิน ห้า วิ สมองเราจะหาเหตุผลต่างๆนานาไม่ให้เราทำ เพราะเขาอยากเก็บ energy เรา สมองเป็นสิ่งที่ทำงานตามสัญชาตญาณของเรา เขาอยากเก็บพลังงานเรา ใช่ไหม เขาไม่อยากให้เราใช้พลังงานเยอะ เดี๋ยวร่างกายเหนื่อย เพราะฉะนั้นแต่เรารู้สิว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันไม่ได้ใช้พลังงานเยอะขนาดนั้น มันใช้เพียงแค่หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง เดี๋ยวเราเข้าไปพักก็ได้ แต่สมองไม่ได้มาคิดกับเราแบบนี้ แต่จิตสำนึกของเราต่างหาก สมองกับจิตสำนึกมันไม่เหมือนกันนะ สมองคือการทำงานแบบโปรแกรม ซี พี ยู ไป มี มีพลังมาก แต่มันตามโปรแกรมไป แต่การที่เรามาฝึกสติ หรือที่เราเรียกว่าจิตสำนึกเนี่ยนะ ความคิดที่รู้ตัวของเรา ความคิดกับความคิดรู้ตัวไม่เหมือนกัน ความคิดรู้ตัวคืออะไร คือสติ คือรู้ว่าเราสามารถควบคุมร่างกายนี้ได้ คือรู้ว่าเราสามารถทำได้มากกว่าในสิ่งที่เราคิดตอนนี้ได้ รู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน รู้ตัวจดจ่อ นี่คือความคิดสำนึก รู้ตัวเอง แต่ความคิดที่มันแล่นไปแล่นมาเนี่ย มันเป็นความคิดแต่มันไม่ได้รู้ตัวอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้เรารู้อยู่แล้ว ถ้าเราปล่อย ความคิดของเราไปแบบ ออโต้ไพลอต เขาจะไม่อยากทำอะไร จะอยากอยู่เฉยๆ ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องพยายามเยอะ แต่เรารู้อยู่แล้วว่า ถ้าเราไม่ยอมลุยตั้งแต่วันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราก็ไปเหนื่อยในอนาคตอยู่ดีนะ การงานไม่ดี การเงินไม่ดี สุขภาพไม่ดี ความสุขไม่ดี เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราไม่ลุยตั้งแต่วันนี้เนี่ย ไม่เอาอะ เราไม่อยากแบบอายุเยอะแล้ว แล้วก็ไปแบบไม่มีแรง เอาตอนที่เรามีพลังตอนนี้แหละ แล้วเราก็ลุยกับมันไป กฎห้าวินะ เราก็เอามา adapt ใหม่ เรารู้ว่าวันนี้ถ้าเราคิดอะไรเกิน ห้าวิไปเนี่ย สมองมันเริ่มเพี้ยนๆแล้ว <laughs> มันเริ่มอู้อี้อู้อี้ตุ้นตัน แต่เราใช้กฎ คุณนันเลยให้ใช้กฎสามวิ กฎสามวิวันนี้นะ ให้ทุกคนเนี่ยได้ลองดูซิว่า เฮ้ย งานของเราหรือสิ่งต่างๆของเราที่เรายังไม่ได้ทำ มันยังค้างค้างอยู่เนี่ย ให้เราเลือกมาวันนี้สักอย่างหนึ่งนะ เช่น ยกตัวอย่างเลย วันนี้คุณนาน อาทิตย์นี้เนี่ย คุณนานมีงานองค์กรต้องทำ presentation สอนนักเรียน สามสิบ วันอีก มีนักเรียน private อีกนะ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา คุณนานไม่ยอมทำคอนเทนต์เลยนะ คอนเทนต์ที่ลง Facebook คอนเทนต์ลง TikTok เอาง่ายๆ คิดเยอะ เฮ้ย เราเหนื่อยมามากพอแล้ว เราต้องพักบ้าง สมองส่วนไปเรื่อย เขาเรียกว่าสมองส่วนไปเรื่อย พาคิดไปเรื่อย แล้วก็ไม่ทำ วันนี้คุณนานสอนเรื่อง Super Action ก็ต้องมาใช้กับตัวเอง คุณนานก็เลยเอาสมุดมาเลย นี่ จำได้ไหม สมุด Positive Planner อันนี้คือให้ดูตัวอย่างเลยนะ เดี๋ยวจะว่าคุณแอนไม่ทำ มีหลักฐาน มีหลักฐาน วันนี้คุณแอนก็เลยทำ plan แบบนี้ แล้วก็ใส่หนึ่งชั่วโมงเนี่ยในการตัดคอนเทนต์ลงไป ตอนแรกจะมีข้ออ้าง แต่พอรู้เลยว่าสมองมันเริ่มมีข้ออ้างปุ๊บ คุณแอนนับหนึ่ง สอง สาม แล้วนั่งทำเลย น้ำไม่อาบ อะไรยังไม่ได้ทำ นั่งทำเลย แล้วก็เนี่ยแหละ ก็ได้มาอัดวิดีโอให้ทุกคนอยู่ หมายความว่าอะไร ทุก ทุกอย่างเสร็จ มีเวลามากพอ มีเวลามากพอมานั่งอัดวิดีโอตรงนี้อีก มีเวลามากพอในช่วงบ่าย ในการทำบัญชี ในการทำพรีเซนต์ขององค์กร แสดงว่าที่ผ่านมา อาทิตย์ที่ผ่านมาคิดไปเอง สมองไหล เขาเรียกว่าสมองไหล สมองคิดไปเรื่อย แต่พอเรามานั่ง สาม สอง หนึ่ง แล้วนั่งทำเลยเนี่ย เวลามันพอ เวลามันมีมากพอ เพราะฉะนั้นวันนี้การบ้าน การบ้านของเราให้พวกเราเลือกกิจกรรมมาหนึ่งอย่าง ที่เราเลี่ยงจะทำมันมานานและ หรือทำแล้วไม่เสร็จสักที ใช้กฎสามวิ นับแล้วลุกไปทำเลย ใครตั้งใจจะกินคลีนวันนี้ สาม สอง หนึ่ง สั่ง Delivery มารอเลยช่วงเย็น หรือ สาม สอง หนึ่ง เดินไปหน้าปากซอยไปตลาด ไปซื้อผักมา ไปซื้อของที่มันมีประโยชน์มา แล้วทำข้าวเย็นเลย อันนี้เรื่องสุขภาพ หรือใครที่แบบ รู้สึกขี้เกียจในการนั่งสมาธิ สาม สอง หนึ่ง เดินไปนั่งเลย ตั้งเวลาไว้ห้านาทีพอ แล้วทุกคนจะรู้เลยว่า เฮ้ย พอทำสิ่งนั้นเสร็จเนี่ย เฮ้ย จริงๆมันก็ไม่ได้ยากนี่หว่า แล้วมันก็รู้สึกดีกับตัวเองด้วย สาม สอง หนึ่ง จับรองเท้าออกไปวิ่งเลย กลับมาบ้าน เฮ้ย จริงๆมันก็ไม่ได้ยากนี่หว่า เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้นะ เอาให้สนุกสนุก อยากให้ทุกคนได้ challenge ตัวเอง ท้าทายตัวเอง เลือกกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งที่เราไม่อยากทำมันเนี่ยตั้งนานแล้วนะ หรือแบบรู้สึก <sighs> มันใช้แรงใจเยอะมากเนี่ย ไม่ต้องใช้อะไรทั้งนั้น สาม สอง หนึ่ง แล้วทำเลย แล้วถ้าใครทำเสร็จแล้วนะคะ ส่งผลงานมาให้คุณแนนดูใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วให้เราฉลองกับตัวเองว่านี่ไง ทำได้ละ เสร็จไปอย่างหนึ่งนะ ไม่ว่าใครตอนนี้จะตัดคลิปวิดีโออยู่ เล็งตั้งนานแล้วจะออกมาไลฟ์ หรือจะเขียนงานวิจัย เขียนหนังสือของตัวเองอะไรก็ว่าไป หรือต้องไปสมัครเรียนที่ที่หนึ่งแล้วไม่ได้เรียนเลย ให้ทำสิ่งนั้นทันที วันนี้เลือกสิ่งที่มันสำคัญกับชีวิตมา แล้วเราไม่ยอมทำมันสักทีเนี่ย มาหนึ่งกิจกรรม ทำเสร็จแล้ว โพสต์การบ้านในใต้คลิปนี้นะคะ หวังว่าวันนี้คุณแอนจะได้รับ Energy Super Action Day ของทุกคนกัน แล้วก็ทุกความสำเร็จของทุกคนเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นรอยยิ้มบานๆของคุณแอนแบบนี้เสมอเวลาที่คุณแอนกำลังจะเข้านอน ได้รับ feedback จากนักเรียนทุกคนว่าชีวิตมันเริ่มดีขึ้นยังไงเนี่ย เป็นความสุขใจที่เงินที่ไหนก็ซื้อไม่ได้ รอฟังความสำเร็จจากทุกคนมากๆเลย วันนี้คุณแอนลาไปก่อน แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะเริ่มเรียนโมดูลในเรื่องของจิตใต้สำนึก ในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของการเข้าไปเคลียร์อารมณ์ การที่เราได้ค่อยๆปล่อยอารมณ์ แล้วก็กลับมาอยู่กับปัจจุบัน อยู่ใน present moment ตรงนี้ แล้วก็มีความสุขมากขึ้น มีโฟกัสมากขึ้น มีการจดจ่อมากขึ้นกับชีวิตกับสิ่งที่เราทำนะ เดี๋ยวเราไปลุยต่ออาทิตย์หน้ากัน เป็นอาทิตย์ของการดูแลอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเยอะๆ วันนี้คุณแอนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะ บ๊ายบาย